สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AnnieClay แม่บ้าน Texas เมืองคาวบอยค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการเป็นโควิดนะคะ ที่บอกว่าประสบการณ์การเป็นโควิดก็คือ เราไม่ได้เป็นโควิดค่ะ แต่ว่ามันมีอาการเหมือนโควิด คนที่เป็นก็คือพี่เคนะคะ จะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ โอเค พวกเราเนี่ย ผู้ใหญ่นะทั้งพ่อทั้งแม่หมายถึงพี่เคลแล้วก็แอน พี่เคลนี่ได้รับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเมื่อตอนมีนาคมนะคะ แล้วเดือนเมษายนนี่แอนก็ได้ไฟเซอร์2เข็มเรียบร้อยนะคะ ครบโดสเรียบร้อยค่ะ ส่วนเทย่าก็คือก็ยัง5ขวบก็ยังเด็กอยู่ก็ยังอยู่แบบนี้ค่ะ ทีนี้ เมื่อตอนวันเกิดของเทย่านะคะ1สิงหาเนี่ย ปีนี้เนี่ยค่ะ เราก็มีปาร์ตี้กัน แล้วก็หลังจากนั้นเทย่าก็เป็นหวัดค่ะ แต่ว่าอันนี้คืออาการมันเหมือนหวัดอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ว่ามีตัวอุ่นๆนิดหน่อย แต่ว่าเขาเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็หายนะคะ กินเล่นได้ตามปกติแค่น้ำมูกเยอะ ทีนี้เทย่าเป็นแอนก็เป็นต่อค่ะ คือเริ่มจากเจ็บคอ แล้วก็ ของแอนนี่มีแต่เจ็บคอเสียงเปลี่ยน น้ำมูกนิดนึงแต่ไม่เยอะค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแอนก็เริ่มหาย แต่ว่า ลิ้นรับรสเนี่ยมันแปลกนิดนึง มันเหมือนกินอะไรก็ขมนิดหน่อย เหมือนชิมอะไรไม่ค่อย ไม่เชิงไม่รู้รสก็ยังรู้ยังกินอร่อยอยู่ แต่ว่ามันจะเหมือนไม่ได้รับรสที่แท้จริงอะนะ แต่ก็คิดว่าไม่ได้เป็นก็คิดว่าเป็นป่วยพวกหวัดพวกอะไรทั่วไปที่บางทีเราไม่รับรสไม่ได้ใช่ไหมนิดนึงหรือรสชาติเปลี่ยนอะนะ ทีนี้หลังจากแอนเป็นไปประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่เคก็เริ่มเจ็บคอ แต่คนที่เป็นหนักสุดคือพี่เค แต่ไม่ใช่หนักแบบว่าลงหมอนนอนเสื่อนะ เป็นแบบว่าเขาเหนื่อยเขาง่วงนอนเขาไม่อยากทำอะไรเลย ไม่มีแรงเขาบอกว่าตั้งแต่ เป็นไม่สบายมานี่ไม่เคยเป็นอะไรขนาดนี้พวกฟลูพวกไข้หวัดนะไม่เคยเป็น เหนื่อยเพลียอะไรเงี้ยแต่นี่คือเกือบอาทิตย์หนึ่งเขาเหนื่อยเขาเพลียเขาเจ็บคอเขาไอเยอะ เขากินยาแก้ไอเขากิน ไนควิลเป็นยา สำหรับหวัดสำหรับไข้หวัดใหญ่นะคะ แล้วเขาก็ กินอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เขามีความรู้สึกปวดหัวนิดหน่อย ซึ่งปกติเขาก็ไม่ปวดหัวค่ะ แล้วก็ เขาบอกว่าสุดๆก็คือลิ้นไม่ค่อยรับรสคือกินอะไรก็ ไม่มีความรู้สึกรับรสอะไรถ้าบอกกิน peanut butter เนี่ยเหมือนกินเนื้อเกลือ <laughs> มันเป็นเหมือน ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จมูกก็ไม่ค่อยได้กลิ่น เขาก็เลยคิดว่าเขาเป็นแน่นอน เพราะว่าอาการมัน ไม่ปกติเหมือนที่เขาเคยป่วย และอาการหลายอย่างก็คล้ายโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนที่เทย่าเป็นนะคะ ย้อนกลับไปตรงเทย่านะ เทย่าเป็น เราก็ไปตรวจโควิดค่ะ เพราะว่าเรามีคนที่ทำงานเป็น essential worker ก็คือยังเป็นคนที่ต้องไปทำงานพบปะผู้คนอยู่ เพราะฉะนั้นลูกในบ้านที่เป็นป่วยลักษณะนี้เราก็เอาไปตรวจค่ะ เพื่อที่จะ ระวังตัวกันไว้ก่อน ถ้าเกิดลูกเป็นเนี่ย คนในบ้านก็จะได้ quarantine จะได้
หนูป่วย
กักตัว ไม่ค่ะเพื่อที่ว่าคนที่กลับไปทำงานจะได้ระวังตัว ถ้าเกิดลูกเป็น positive ก็คือถ้าเป็นจริงๆใช่ไหมแต่ผลออกมาก็คือ negative ก็คือไม่เป็นค่ะ เพราะว่าอาการอื่นมันไม่มีไงคะ เสร็จแล้วพอเลยไป2อาทิตย์หลังจากแอนก็ป่วยไปอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็จะเป็นคิวพี่เคอย่างเงี้ย ทีนี้พี่เคเขาป่วยเนี่ยเขาก็เป็นอย่างที่บอกนะ เหนื่อยปวดหัว กินอะไรก็เจ็บคอ กินอะไรไม่รู้รสชาติ กลิ่นก็ไม่ได้กลิ่น เขาก็เลยเดาเอาว่าเขาเป็นแน่นอน เขามีการไปตรวจ เพราะว่าในการทำงานที่ทำงานนะ ถ้าสงสัยให้ไปตรวจเลยอย่างเงี้ย เพราะเดี๋ยวมันจะไปติดคนอื่น anyway เขาก็เลยไปตรวจ ตรวจแบบ rapid rapid ก็คือตรวจแล้วรู้ผลเลยเดี๋ยวนั้น ตรวจไป3รอบค่ะ ก็ negative หมดเลย แต่แอนก็ยังไม่ไว้ใจบอกว่าไปตรวจแบบ2วันดีกว่า แล้วก็ไป ทำการตรวจของ Walgreens นะคะ กับไม่ใช่ของ Walgreens สิของ CVS ก็คล้ายๆของ Walgreens ค่ะ เราเข้าไปเว็บไซต์แล้วก็ไปกรอก ข้อมูลอะไรนะคะ มีอาการอะไรยังไง ชื่ออะไรยังไงนะ เสร็จแล้วเราก็เอาเบอร์นั้นน่ะไปติดต่อ สาขาที่รับเรา เพราะบางสาขามันก็จะเต็มแหละ เราก็ได้สาขาที่มันอยู่ไกลออกจากบ้านไปอีกประมาณ 20 นาที เสร็จแล้วพอไปตรวจ ก็มีการ swab จมูก เหมือนที่รู้ๆกันนะคะ หลายคนก็คงรู้อยู่แล้ว แล้วอันนี้ฟรีนะคะ อย่าเอาตัวเองไป แบบปัจจุบันทันด่วนที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ อะไร Express Express Care Express อะไรพวกเนี้ย ท่านได้เสียตังค์แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าประกันเราจะ cover ไหม เพราะฉะนั้นเรา sign up แบบของฟรีไปเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งพวก CVS Walmart Walgreens อะไรพวกนี้เขาจะฟรีอยู่แล้วเข้าไปในเว็บเขานะ กรอก ข้อมูลส่วนตัวอาการอะไรอย่างนี้แล้วก็เลือกสาขาที่เขารับเราอะนะ แล้วก็ไปจัดการเลย เราก็เข้าไปตรง drive thru ขับรถไปเลยเขาไม่ให้ลงจากรถไม่ให้ไปรอในร้านนะคะ ขับรถเข้าไปเลย แต่เดี๋ยวจะเอา มีรูปวิดีโอที่ถ่ายพี่เคลไว้อยู่ว่าเราทำยังไงกันนะ เราก็ไปขับรถเข้าไปใน drive thru เลย แล้วเขาบอกเขาแจ้งหมายเลข number ที่เราจองไว้นะ แล้วเขาก็จะเอาชุดตรวจให้เรา เสร็จแล้วก็จะบอกว่าทำยังไง ซึ่งมันก็จะเป็นแท่ง แล้วก็ swab จมูกเราครบสองข้าง ข้างละประมาณ 30 วินาทีหรือ 10 วินาทีอะไรประมาณนี้แหละ ก็หมุนหมุน คือให้มันทั่วรอบจมูกอะ่ะ หมายถึงข้างในอะ่ะ แล้วก็อันเดียวกันทั้งสองข้างเลย แล้วก็เอาออกมาใส่ถุง คือห้ามจับเลยนะ มันจะมีถุงให้ใส่ ถุงที่มีหลอดที่มีน้ำยาอะไรสักอย่างเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็หักตรงที่เราจับออก แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ใส่ซองเข้าไป และข้างๆเขาจะมีกล่องสำหรับให้หย่อนชุดนี้นะ ชุดตรวจเนี่ยลงไปนะ แล้วก็ไม่ต้องคุยกับใครอีกเลย ค่ะลูก เสร็จแล้วหลังจากตรวจเสร็จนะคะ เราก็ขับรถออกไปได้เลย ประมาณ2ไม่เกิน 2 วันนะ เขาบอกประมาณ 3-5 วัน หรือ 1-2 วันจำไม่ได้นะ เพราะว่าของเทย่าเนี่ยที่จองให้เขาบอก 1-2 วันก็ได้แล้วได้ผลตรวจแล้ว แต่ของพี่เคนี่เห็นบอกว่า 3-5 วันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรแน่นอน แต่ว่าของทั้งสองคน 48 ชั่วโมงเนี่ยก็คือได้ผลมาแล้วเรียบร้อย สรุปก็คือเป็น negative เหมือนกันค่ะ ไม่ได้เป็นโควิด แต่ว่าตัวเขาก็ยังสงสัยว่าเขาเป็นโควิดอยู่นั่นแหละ ซึ่งจะเป็นหรือไม่เป็นนะ ของที่อเมริกานะ ถ้าใครไม่หนักเขาก็จะไม่ไปโรงพยาบาลกัน ถ้าไม่หนักถึงขนาดว่าต้องใช้เครื่องว่าปอดเปิดอะไรเงี้ยหรือว่าน้ำเกลือ เขาจะไม่ไปโรงพยาบาลค่ะ ให้รักษาเองที่บ้านด้วยตามขั้นตอน หรือโทรบอกหมอแล้วอาจจะไปรับยา แต่ว่านี้นะเขาจะให้รอในรถ และเขาจะเอายามาส่ง pharmacy ที่ของเราเป็นที่วอลมาร์ทอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ไปที่นู้นแล้วก็ไม่ให้ลงไป เขาก็จะให้เรียกว่า curbside เขาจะมาส่งให้ที่รถห้ามลงไป จะเป็นพวกคนแก่แล้วก็เป็นพวกคนเป็นโควิดนะ จะต้องรับแบบนี้ค่ะ ซึ่งโควิดนี้ยังไม่เคยไปรับยาอะไรแบบนั้นนะ ก็เลยไม่รู้ความจริงแน่นอนว่ายังไง แต่ว่าผลตรวจนะคะก็เป็น negative แล้วก็นอนพักอยู่ที่บ้านจนหายดีแล้วก็พี่เคก็กลับไปทำงานได้ค่ะ แอนกับลูกก็ยังปกติโอเค พาเทย่ามาตรวจโควิด test นะคะ นี่เป็นครั้งแรกค่ะ เพราะว่า หลังวันเกิดนางมีอาการแบบว่าไข้นิดหน่อย แล้วก็มีขี้มูก วันนี้วันที่ 4 แล้วขี้มูกก็เริ่มเขียว ก็เลยต้องมาตรวจก่อนที่พ่อเขาจะกลับไปทำงานวันจันทร์ เราแค่อยากจะ make sure ว่าเขาไม่มีโควิด ก่อนที่พ่อเขาจะไปทำงานค่ะ นอกนั้นอาการก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า เราก็มาตรวจกันไว้ก่อนค่ะ นางหลับ <laughs> แต่ แต่เดี๋ยวต้องตรวจกันค่ะ ตอนนี้ก็มา self test ที่ drive thru ของCVS นะคะ จองทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ โอเค เก่งมากค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ให้หนูไปนั่งที่เดิมนะคะ โอเค เก่งมากค่ะลูก
Where going when I go to?
โอเค โอเค มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
Is it blood?
เย่อันนี้ที่เข้าไปในจมูกหนูเดี๋ยวแม่เอากระดาษให้ มันก็ต้อง
What's that?
ใส่ถุง
What's that bottle?
ใส่ถุง เสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวรอฟังผลประมาณ 1-2 วันค่ะ
Yeah.
Okay, I'll still walk you through it, okay? Take out the cotton, just open it up. So how the test is going to work, you're going to insert the cotton swab by the end of your nasal cavity, push it around 3 times, you're going to hold it for 15 seconds, and I'll count you through so you don't have to worry about it, okay?
And do the other side too?
We're going to do both sides, yeah.
Mommy, I want you.
All right, twist it around.
I did.
15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. All right, we're going to do the other side. Twist it around 1, 2, 3, 15, 14, 10. All right, open up that red cap vial and keep it down at about halfway on the swab, there's an indentation. You need to break it off right there. All right, put the cap back on and take it back in that bag. Okay, you're going to receive your results in about 2 to 4 business days. Make sure you're done setting up your MyChart email and the MyChart account, but that's how you're going to get your results, okay? Thank you.
Thank you.
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ออกไปได้ แล้วก็รออีก2 วันก็ได้รับผลค่ะ คนที่มางานวันเกิดนะก็ แล้วก็ไม่มีใครบอกว่าเป็นอะไรนะเขาก็ไปเที่ยวไปอะไรกันปกติ ไปวันเกิดไปปาร์ตี้อะไรของเขาซึ่งปาร์ตี้หมายความว่าเพื่อนสนิทกันนี่แหละค่ะคนที่ไปกันประจำอยู่แล้วไม่ใช่ว่า ไปมั่วอะไรเยอะแยะเป็นร้อยอะไรไม่ใช่ค่ะแต่ว่าถึงจะพูดไปแล้วนะ ที่นี่เหตุการณ์ยังปกติค่ะว่า ยังมีงาน festival อะไรอย่างเงี้ยหรือไปหาดไปอะไรทุกคนยังปกติเพียงแต่ว่าพยายามรักษาระยะห่างกันแล้วก็พยายามใช้เจลพยายามล้างมือพยายามไม่จับหน้าตาคือให้มันเป็นกิจวัตรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะโอเค หลังจากนั้นนะประมาณ1เดือนพวกเราหายดีกันเรียบร้อยทุกคนก็ ออกไปเที่ยวค่ะมีเวเคชั่นกัน10วันได้พักร้อนกัน10วันก็ไปทะเล ไป vacation club นะคะไปที่ทะเลก็ ทำตัวเหมือนปกติค่ะถ้าเกิดเข้าไปใน building เราก็ใส่หน้ากากหรือไปที่ที่คนเยอะเราก็ใส่หน้ากาก แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันเองแค่3คน ไม่มีใครเราก็ไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้อยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนวันนี้เรื่องที่แชร์ประสบการณ์ก็มีแค่นี้ค่ะ สรุปนะคะ เป็นหรือไม่เป็นขอให้ทุกคน อย่าตื่นตระหนกมากไปรักษาตามอาการไปก่อนนะคะ สุดท้ายก็แล้วแต่ดวงค่ะว่าใครจะเป็นอะไรได้มากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย